สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านอยู่กับผมอาฮายสายฮาแต่ไม่ฮาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับผม วันนี้ มา ทำเมนูแกงเห็ดกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับผมก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ดูวัตถุดิบกันเลย วัตถุดิบของเรานะครับผม อันนี้มีเห็ดนะครับ เป็นเห็ดรวมนะครับผม จะใส่หน่อไม้ไปด้วยนะครับผมใบแมงลักแล้วก็ชะอมนะครับ แล้วก็มีตัวหนอนนี่นะครับผม จะใส่เข้าไปในแกงเห็ดนะครับผม เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลย ขั้นตอนการทำนะครับผมเราจะเอา เขาเรียกว่า น้ำใบยะนางนะครับผม น้ำใบยะนาง ขันเอาน้ำมันนะครับอันนี้เราซื้อสำเร็จรูปมาแล้วนะผมเอาลงหม้อไปต้มเลยนะครับผม หลังจากต้มใบยะนางนะครับเราก็มาเอานี่นะครับ พริกนะครับ พริกกับข้าวเหนียวแช่นะครับทำเป็นข้าวเบือนะครับ มีพริกกับข้าวเหนียวนะครับที่ตำรวมกันในนี้ครับใส่ลงไปนะครับผม ใส่ลงไป นี่ครับ รอให้น้ำเดือดนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาวัตถุดิบพวกนี้ลงไปต้มนะครับผม เดี๋ยวดูทีละขั้นตอนเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ดูตรงนี้เลยนะครับใกล้ๆเลย ดูใกล้ๆเลยในหม้อเลย ดูในหม้อเลยโอเค นี่ส่องตรงนี้เลยเราจะใส่เห็ดไปนะครับ ให้ใส่หน่อไม้นะครับ ต่อไปก็เป็นเห็ดนะผมอันนี้เป็นเห็ดรวมนะครับผม ใส่เข้าไป ตัวหนอนก็จะใส่ไปทีเดียวเลยนะครับผม นี่นะครับผม ส่วนผักนี้เดี๋ยวรอให้พวกนี้สุกก่อนแล้วก็ใส่ที่หลังนะครับผม ทำการคนนิดนึงนะครับเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆนะครับผม กล้องมาดูใกล้ๆเลยโอ้นี่นะครับ แกงเห็ดใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ตัวหนอนนะเขาเรียกอะไรรสด่วนนะ คนๆเดี๋ยวรอให้เดือดนะครับผม
ดักแด้
ดักแด้นี่สีสันจะประมาณนี้นะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ปรุงนะครับผม ปรุงขาดไม่ได้เลยนะ น้ำปลาร้า1 ทัพพีใหญ่ๆเลยนะน้ำปลาร้า1 ทัพพีเลย โอเค แล้วก็ น้ำปลา ครึ่งทัพพีมาใกล้ๆเลยครับผม น้ำปลาครึ่งทัพพี แล้วก็ อายิโนะโมะโต๊ะนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม นี่ ดูใกล้ๆนะครับผม นี่เริ่มเดือดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเริ่มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็ให้ เครื่องปรุงเข้ากันนะครับผม แล้วค่อยเอาอันนี้ลงกัน หยุดคลิปก่อน โอเค เนี่ยครับ พอเราต้มทุกอย่างให้สุกนะครับผม ให้น้ำเดือดนะครับ น้ำก็จะเดือดแล้วก็รอให้ทุกอย่างสุกนะครับผม นี่ครับ ทุกอย่างเริ่มสุกแล้วนะครับผม สีสันก็จะประมาณนี้แล้วผม ขั้นตอนต่อไปก็นะครับ จะใส่ใบแมงลักสองอย่างนี้นะครับ ลงไปเลย นี่ แล้วก็ชะอม ใส่ลงไป อันนี้จะใส่ไปชิ้นใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอมันโดนความร้อนมันก็จะยุบตัวลงไปเองครับผม หลังจากนั้นก็คนครับผม คนให้มันเข้ากันนะครับผม คนให้เข้ากันนะครับผม นะครับ พอใบแมงลักลงนะครับ ชะอมลง โอ้ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วนะครับผม นี่สำหรับเมนูแกงเห็ดของเรานะครับ ช่วงนี้เห็ดออกเยอะนะครับผม อันนี้ก็แม่ส่งมาให้จากต่างจังหวัดตั้งนานแล้วนะครับผม ใส่ตู้เย็นไว้ยังไม่ได้แกงนะครับผม เราก็จะได้หน้าตาแกงเห็ดประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม โอ้โห น่ากินมากนะครับผม นี่ครับ เมนูเห็ดก็ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นก็ชิมนะครับผม ชิมเปรี้ยว ไม่มีเปรี้ยวนะครับ แกงเห็ดก็ชิมขาดอะไรไหมนะครับ เค็มเติมให้ตามความเหมาะสมเลยนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แกงเห็ดใส่หน่อไม้นะครับผม ใส่ตัวหนอนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม